สวัสดีครับ ผมเซลไอนะครับ จากร้าน Thunderbike นนทบุรีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ คันนี้เป็นรถปี สิบเก้า นะครับผมเลขไมล์ยังไม่ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะมีชิวหน้ามาให้ด้วยนะครับ เป็นชิวแต่งงานเล็กๆหน่อยนะครับผม แล้วก็จะมีการ์ดหม้อน้ำครับคันนี้ แล้วก็ช็อคบาร์ข้างเครื่องครับ แล้วก็เป็นท่อนะครับ เป็น slip-on นะครับผมของโยชิมุระครับผม แล้วก็กันดีดนะครับ สภาพสวยครับผม ตัวถังแทบไม่มีริ้วรอยครับ ตัวเบาะแทบไม่มีรอยขีดข่วนครับผมคันนี้ หากลูกค้าท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม ติดต่อนะครับ แอดไลน์หรือโทรด่วนได้ที่เซลล์ไอซ์เลยนะครับ ผมที่แปะอยู่ด้านหน้านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ